อยู่สวีเดนวันนี้ครูบีเอาบรรยากาศในที่ทำงานมาเล่าให้ฟัง เช่นสมมติว่าในเพื่อนร่วมงานน่ะเขากำลังคุยถึงเรื่องใครบางคนอยู่ แล้วเราอ่ะอยากจะมีส่วนร่วมกับเขาใครเหรอที่คุณพูดถึงอยู่ ก็สามารถถามได้ว่า Vem pratar du om? Vem pratar du om? แต่ถ้ามีคนสองคนขึ้นไปเราเปลี่ยนจาก du เป็น ni ก็จะเป็น Vem pratar ni om? Vem pratar ni om? ใครเหรอที่คุณกำลังพูดถึงอยู่ แน่นอนค่ะ เราเป็นมนุษย์มันก็ต้องมีอยากรู้อยากเห็นเรื่องชาวบ้านมันก็เป็นเรื่องปกติ ก็อันเนี้ยเป็นบรรยากาศที่ที่ทำงานที่อาจจะได้เจอ ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะพูดถึงคนอื่นในแง่ที่ดีก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะพูดถึงว่าเนื้องานที่เขาต้องทำกับคนคนนี้เราต้องทำอะไรกันบ้าง แล้วคุณอาจจะไม่รู้ว่าที่เขาพูดอะใช่คนคนนี้ไหมคนเดียวกับที่คุณเข้าใจหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ มันไม่ใช่การสะระแหน่ซะอย่างเดียวนะคะ แต่บางทีมันก็มีประโยชน์ในประโยคพวกนี้เหมือนกัน ถ้าประโยคแบบนี้มีประโยชน์